สวัสดียามเย็นนะครับเดี๋ยวนี้ก็ ก่อนเลิกงานก็พาน้องๆมา ปลูกทุเรียนไว้รอบๆแปลงเดี๋ยวสาธิตการปลูกทุเรียนต้นประมาณไม่เกิน1 ปีนะครับไม่เกิน1 ปีเนี่ยเราเตรียม ดินเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับแล้วก็มันใกล้สปริงเกอร์เราไม่จำเป็นต้องนั่นนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ เตรียมน้ำนะครับเราป้องกันเชื้อราก่อนผสมด้วยเมทาเล็กซินนะครับเมทาเล็กซินคือยาป้องกันเชื้อรานะครับรากเน่าโคนเน่าเลย นี่นะครับชื่อยาสามัญนะครับเมทาเล็กซินนะครับ ใส่ไปฝักบัว5 ลิตรก็ใส่ไปประมาณ1 ช้อนนะครับ1 ช้อนนะครับวนให้เข้ากันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาราดรอบหลุมเลย พี่ไก่เอานั้นออกก่อน ป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ราดให้รอบเลยครับ ทั่วเลยครับ1 ตารางเมตรนี้คือทำการ ง่ายๆนะปลูกง่ายๆแล้วก็แบบ เร็วแล้วก็สะดวกนะครับ ราดให้ทั่วเลยครับทั่วพวกนี้เลย นี่ครับใส่เป็น1 ช้อนนะครับเราป้องกันเชื้อรา โอเคครับ ดับต่อไป ก็ขุดหลุมแล้วครับเตรียมลงเราขุดไม่ลึกนะครับเราขุดหลุมไม่ลึกนะครับ เราขุดหลุมไม่ลึกนะครับพอให้ เราจะไม่ฝังต้นลงไปลึกมากนะครับเพราะว่า ทุเรียนนี้เป็นรากอากาศอยู่แล้วนะครับลองเอาถุงลงลองเทียบดูครับ ลงไปอีกครับนะ เราจะให้เหลือประมาณ1 เซนติเมตรนะต้นไซส์1 ปีนี้ให้เหลือ1 เซนติเมตร ต้นไซส์นี้หน้าแปลงขายอยู่180 บาทนะครับ180 บาทนะครับความสูงก็จะไล่เลี่ยกันแบบนี้เลย เอาให้กว้างนะครับ ลงไปอีกขุดลงไปอีกนะ เราก็จะวัดแบบนี้เดี๋ยวพอหลุมต่อไปแล้วก็จะง่ายแล้วเราวัดปริมาณไป เอาให้ทั่ว นี่นะครับ เอาได้นะเราเอาน้องลองใส่ดู ดินนี้คือ เราใส่ เราผสมกับได้ครับเราผสมกับดินถุงละ20 บาทลงไปแล้วนะครับคือให้มันมีไนโตรเจนสูงๆไว้ นะครับเผื่อดินเราเสื่อมสภาพ อ้าวเอากรรไกรมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นแบบนี้จะมีรากขดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวน้องไก่หันมาข้างนี้ นะครับ ดูกันนี่นะครับ นี่น้องตัดแบบนี้กันเลยกรรไกรไม่คมเหรอ ดูนะครับ เดี๋ยวเราเอา พยายามอย่าให้ดินแตกครับ นี่เราพยายามไม่ให้ดินแตกนี่เอาดินข้างล่างออกเลยพวกที่เป็นขี้ตมขี้โคลนขี้ตมนี่ออกเท่านี้นะครับเดี๋ยวดูว่ามีรากขดไหมไม่มีนะครับรากขดไม่มีเพราะเป็นทุเรียนปีนี้นะครับทุเรียนใหม่ เอาเราก็เอาลงไปน่าจะเอาดินลงไปอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันน่าจะ มันน่าจะลงไปลึกเกินไป นี่นะครับน้อง โอเค ตั้งต้นให้ตรงนะครับตั้งต้นให้ตรง เราก็ หลบมาพยายามอย่าเอาดิน นี่เอาตรงนี้แหละที่เราขุดไปเลย จะเอาตรงนั้นมาทำไม พยายามอย่าเอาดินมากบ ไอ้ดินที่หน้าถุงนะครับเอาให้เท่ากันเลย ให้เท่ากัน กบให้เท่ากันอย่าเอาดินมากบที่หน้าถุงน้องไก่ นะ
รดน้ำ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถอยมา ต้องกบให้ดูนี่ครับ เราจะให้เห็นหน้านี่ฮะมันมีแกบอยู่นี่ครับหน้าดินเราไม่จะ ตั้งลำต้นให้ตรงนะนี่ตอนนี้นะครับแล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับตามขั้นตอนของผมคือราดด้วยไมโครฟูวิกตามเลย ไมโครฟูวิกครับ เนี่ย ผสม1ฝา
แสบมือ
น้องผสมไป1ฝา ต่อถังต่อฝักบัว5 ลิตรเดี๋ยวก็เติมน้ำไป เอาได้ครับ เติมไปแล้วก็เติมน้ำไป เราใช้รดได้ประมาณ3ต้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ผสมไปก่อนเลย1ฝาต่อ มันจะช่วยนะครับเร่งรากฝอยเจริญเติบโตนะครับปรับค่า pH ในดินนะครับ พืชจะทำการย่อยสลายดินได้ดีนะครับ ได้ดึง
หมดแล้วนะ
ธาตุอาหารในดินขึ้นมาหมดราดให้ทั่วเลย ราดให้ทั่วเลยนี่นะครับ ให้ทั่วเลยนะครับทั่วเลยเท่านี้เองครับไม่จำเป็นต้องไปลองด้วย ขี้งัวหรือปุ๋ยหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมปลูกแค่นี้ นะครับ น้าเหลาเดี๋ยวเอาไม้ไผ่ปักเฉียงให้เขาด้วย นี่ครับนี่เป็นการปลูกกิ่งกระโดงนะครับกิ่งกระโดงเราจะไม่หัน ด้านใดไปด้านหนึ่งเพราะว่ามันเป็นพุ่มอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นกิ่งได้ครับได้ตั้งแต่ไปลดต้นนู้นต่อเลย แล้วเราเอาไม้ไผ่มา ตรงนั้นแหละ นี่ครับแล้วก็ น้องไก่ได้น้องไก่เอาปุ๋ยนี่ใส่ประมาณ1ช้อนชา
ใส่น้ำใช่ไหม
นี่ไม่ใช่นี่ เอ็กตามิกเนี่ยมันจะเป็นธาตุอาหารรวมนะครับเหมาะสำหรับทุเรียนเพิ่งปลูกเลย มีกำมะถันแมกนีเซียมสังกะสีแมงกานีสเหล็กเนี่ยเป็นธาตุอาหารรวมนะครับ เราใส่ลงไปประมาณ ครึ่งช้อนชาพอให้เขาได้กินนิดๆหน่อยๆพอ นะครับพอเราจะไม่ใส่เยอะไม่ใส่เยอะเลยตอนเพิ่งปลูกเนี่ย ประมาณครึ่งช้อนชาก็หยิบมือนึงโรยให้ทั่ว
<laughs> บอก
ได้โรยให้ทั่วเพราะนั้นพอตาม โรยตาม ได้ เนี่ยครับ แล้วก็รดน้ำต่อได้เลย ตรงนี้จะมีสปริงเกอร์ของแปลงอยู่2หัวนะครับผมเลยไม่ต้องติดตั้งสปริงเกอร์นะครับเวลารดน้ำต้นไม้ในแปลงเขาก็จะรดไปโดยปริยายนะครับ ต้นแบบนี้ก็ผมจะรดทุกวันนะครับ วันละ10 นาทีครับผมจะรดทุกวันก่อนเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่นะครับว่ากับสภาพพื้นดินของท่านที่ปลูกนะครับของลูกค้า บางท่านนะครับ อาทิตย์หนึ่งรดครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นได้นะครับเพราะว่าความชุ่มชื้นใต้ดินเขายังสูงนะครับ แต่ของผมก็คือรดทุกวันก่อนตรงนี้ให้เขาโดนแสงแดดให้เต็มที่เอาเราก็ปักเฉียงๆขึ้นมาแล้วก็ล่ำเฉียงๆไว้ เดี๋ยว ปักให้แรงๆเลยครับปักให้แรงๆแล้วเดี๋ยวเรามาล่ำตรงนี้แบบนี้ให้ต้นตั้งตรง ปักให้ลงไปแรงๆก่อนครับ ให้เฉียงเอาดึงต้นขึ้นมา มันไม่ถึงอ่ะไม่ถึง ให้เฉียงแบบนี้สิ งอต้นลงไป เราไม่ดัดต้นนะต้องดัดไม้มานะ มัดหลวมๆนะครับเรามัดหลวมๆ มัดหลวมๆ โอเคนะครับผมก็ ทำวิธีการปลูกแบบง่ายๆเท่านี้นะครับผมปลูกก็ต้นไม้ก็ รอดตลอดนะ เกือบประมาณเกือบ 100% เลยที่ผมปลูกเพราะว่าถ้าต้นที่ตายก็คือการดูแลเป็นเชื้อราแล้วแต่ถ้าเราล่าเชื้อราแบบนี้คือป้องกันได้มากเลยครับ ป้องกันได้มาก